ขอบคุณครับ เชิญท่านสุดท้ายนะครับ ท่านกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันกมลทัศน์ กิตติสุนทรสกุล ผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุน ให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและจัดทำมาตรการป้องกันแก้ไข ฟื้นฟูและเยียวยากรณีน้ำมันรั่วไหลลงทะเล ท่านประธานคะ พื้นที่ทะเลในภาคตะวันออกของประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณอ่าวระยองของเราเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล เป็นแหล่งจับสัตว์น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ มีการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องอาชีพประมงและอาชีพต่อเนื่องอื่นๆมีธรรมชาติที่สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบกว่า ห้าหมื่น ลิตร รั่วจากท่อส่งกลางทะเลอ่าวไทย โดยบริเวณอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ซึ่งผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะยังไม่ทันได้รับการแก้ไข หรือฟื้นฟูอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็ดันมีเหตุการณ์น้ำมันรั่วครั้งใหญ่ที่ระยองซ้ำสอง ทำให้อ่าวระยองที่เสียหายอยู่แล้ว ยิ่งเสียหายหนักลงไปอีกค่ะ ทรัพยากรในท้องทะเล ถูกทำลายย่อยยับ กุ้งแชบ๊วยกุ้งเคยปูม้าปลาอินทรี และสัตว์น้ำเศรษฐกิจชนิดอื่นๆลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นะคะชาวประมงก็ยังได้พบ ความผิดปกติของสัตว์ทะเลในอ่าวหลายชนิดเลยนะคะ รวมถึงการตายของเต่าทะเลและโลมาอย่างไม่ทราบสาเหตุด้วยค่ะ ท่านประธานคะ เอกสารในมือของดิฉันคือเอกสารที่ระบุข้อมูลตั้งแต่หลังเหตุการณ์น้ำมันรั่วนะคะในช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่ามีการตายของเต่าทะเลและโลมาโดยไม่ทราบสาเหตุถึง สามสิบสี่ ครั้ง ดังที่ปรากฏบนภาพนะคะก็จะเห็นการตายของทั้งเต่าทะเลแล้วก็ปลาโลมาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นฤดูลมพัดเข้าฝั่งเนี่ยก็จะพบสัตว์ทะเลตายเกยตื้นมากกว่าปกติอีกค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะท่านประธานยังมีการพบความผิดปกติของสัตว์ทะเลที่พี่น้องประมงเขาจับขึ้นมา มีการพบสิ่งแปลกปลอมเป็นก้อนเนื้อ ของปลาทะเล พบความผิดปกติของผิวหนังปลา สีตาปลา ลักษณะของเนื้อปลาที่ผิดปกติไปค่ะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นนะคะก็ได้สะท้อนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วเนี่ย มันไม่ได้จบเพียงแค่การทำความสะอาดชายฝั่ง หรือเอาสารเคมีโปรยลงไป แล้วกดน้ำมันให้จมอยู่ใต้ทะเลแล้วก็จบกระบวนการเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้นะคะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลส่งผลต่อห่วงโซ่อาหารและมันขยายวงกว้างไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะภารกิจสำคัญที่เราจะต้องทำกันอย่างจริงจังนั่นก็คือการฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลที่เสียหายอย่างหนักจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วทั้งสองครั้งที่ผ่านมา ดิฉันจะขอยกตัวอย่างเหตุการณ์แท่งขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon ระเบิดกลางอ่าวเม็กซิโกและปล่อยน้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเลในปีคศสองพันสิบ ซึ่งเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะคะและอาจจะมีน้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลมากกว่า สี่ล้านเก้าแสนบาร์เรล หรือราวๆ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านลิตร ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำ เต่า วาฬและโลมาหรือแม้กระทั่งนกหลายสายพันธุ์ที่อาศัยแหล่งอาหารจากทะเลและชายฝั่งใกล้ทะเล ส่งผลต่อระบบนิเวศทางทะเล สัตว์น้ำมากมายถูกพรากชีวิตทันทีหลังจากเหตุการณ์นี้ ส่วนที่รอดชีวิตมาก็ค่อยๆล้มหายตายไปในเวลาถัดมา หรือแม้แต่สัตว์ที่รอดชีวิตมาได้ก็ต้องอยู่กับอาการป่วยเรื้อรัง ไม่สามารถทำหน้าที่ที่ธรรมชาติได้จัดสรรไว้ได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไป จริงๆผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วทั้งสองเหตุการณ์นี้นะคะไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่อ่าวเม็กซิโกหรืออ่าวระยอง ผลกระทบแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือการวางแผนการกำหนดมาตรการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ในปีนั้นเองนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดศาลสหรัฐเนี่ยก็ตัดสินให้บริษัท บี พี นะคะซึ่งเป็นเจ้าของแท่งขุดเจาะขออนุญาตเอ่ยนามนะคะไม่เสียหายอะไรเนื่องจากปรากฏเป็นข่าวตามสื่อต่างๆอยู่แล้ว ให้มีความผิดถึง สิบสี่ คดีและสั่งปรับเงินทันทีนะคะคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท รวมถึงต้องชดเชยค่าใช้จ่ายในการกำจัดคราบน้ำมันในทะเลด้วย ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ตกกับทางบริษัทนะคะทั้งทางแพ่งและทางอาญาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบ สะสมรวมกันไปแล้วกว่า สองล้านล้านบาทค่ะ ในส่วนของรัฐบาลเองก็ได้ตั้งกรรมาธิการวางแผนฟื้นฟูผลกระทบจากเหตุการณ์นี้และได้จัดสรรเงินสำหรับการฟื้นฟูในช่วงแรกถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยราวๆ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งตัวเลขมันอาจจะดูเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วหากเทียบกับมูลค่าทรัพยากรที่เราต้องสูญเสียไปเนี่ย ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ เทียบกันไม่ได้เลยนะคะ จากข้อมูลนะคะเป้าหมายของการฟื้นฟูเนี่ยที่สิ่งที่เขาเคยทำกันนั่นก็จะประกอบไปด้วยมาตรการหลักๆก็คือการฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล การปรับคุณภาพน้ำการการอนุรักษ์สัตว์ทะเลและสัตว์ที่อยู่แถบทะเล การฟื้นฟูกิจกรรมทางทะเลเช่นการประมงการท่องเที่ยว และมีการวางแผนในการฟื้นฟูมีการระบุไทม์ไลน์มีรายละเอียดและมีการประเมินผลการฟื้นฟูอย่างชัดเจนซึ่งดำเนินการตามแผนการฟื้นฟูไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ฟังไม่ผิดค่ะท่านประธานปี สองพันสามสิบ น้ำมันรั่วปี สองพันสิบ แต่เขาวางแผนฟื้นฟูกันยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และไม่ได้หมายความว่าฟื้นฟูไป ยี่สิบ ปีแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะยังคงจะต้องมีการอนุรักษ์กันต่อไปอีก พอย้อนมองกลับมาที่บ้านเราค่ะที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีน้ำมันรั่วเกิดขึ้นกี่ครั้งต่อกี่ครั้งรัฐไทยแทบไม่เคยมีมาตรการฟื้นฟูเลยค่ะ หรือหากมีก็เป็นเพียงมาตรการน้อยนิดและฉาบฉวย ทั้งๆที่เรามีหน่วยงานที่มีภารกิจมีหน้าที่โดยตรงที่จะต้องดูแลอนุรักษ์และฟื้นฟูชายฝั่งทะเลเรามีพรบมีกฎหมายที่ให้อำนาจในการจัดการการฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะน้ำมันรั่วครั้งแล้วครั้งเล่าเราไม่เคยกลับเราไม่เคยเห็นมาตรการในการฟื้นฟูอะไรกับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้เลย ทะเลระยองที่เคยอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งทำประมงแหล่งจับสัตว์น้ำมีนักท่องเที่ยวมากมายทั้งในและต่างประเทศทุกวันนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหลายสิบปีก่อน เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะท่านประธาน จากเหตุการณ์น้ำมันรั่วในจังหวัดระยองนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาถึงเหตุการณ์น้ำมันรั่วครั้งล่าสุดที่อำเภอศรีราชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจะย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์น้ำมันรั่วหลายๆครั้งก่อนหน้านั้น ทุกๆอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะทั้งการรับมือการเยียวยาและการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องตระหนักในการวางแผนการฟื้นฟูทรัพยากรรวมไปถึงการแก้ไขกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและจัดทำมาตรการป้องกันแก้ไขฟื้นฟูและเยียวยากรณีน้ำมันรั่วไหลทางทะเล เพื่อเพื่อพลิกฟื้นระบบนิเวศทางทะเลให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งขอบพระคุณค่ะ